คุณเคยรู้สึกติดอยู่กับกิจวัตรเดิมๆซ้ำๆกันวันแล้ววันเล่าแต่ไม่เคยรู้สึกว่าคุณกำลังมีชีวิตอยู่จริงๆไหม บางทีคุณอาจรู้สึกหวาดกลัวในตอนเช้าที่คิดว่าจะต้องกลับไปทำงานที่คุณรัก ไม่รักหรือคุณกำลังมีความสัมพันธ์ที่ทำให้พลังงานหมดไปคุณอาจกำลังดิ้นรน หรือรู้สึกสูญเสีย และไม่มีจุดมุ่งหมาย หรือทิศทางในชีวิต หากคุณคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวโลกเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้ทุกวันแต่สิ่งสำคัญคือคุณอยู่ที่นั่นคุณไม่จำเป็นต้องอยู่คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณทันทีกลยุทธ์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เพื่อช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความคิดเชิงลบเรียกคืนความหลงใหลของคุณและสร้างชีวิตที่คุณรักอย่างแท้จริงสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่แค่เคล็ดลับที่ทำให้รู้สึกดีแต่ยังเป็นการวิจัย และความสำเร็จในโลกแห่งความเป็นจริงอีกด้วยเราจะยกระดับพลังงานของคุณไปสู่ระดับใหม่ ด้วยเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง ซึ่งมีตัวอย่างสนับบทสนุนเราจะสำรวจวิธีที่คุณสามารถใช้พลังของจิตใจเพื่อเอาชนะอุปสรรคเพิ่มความมั่นใจ และดึงดูดความคิดเชิงบวกเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเงียบเสียง เสียงภายในที่สำคัญที่ลากคุณลง และถ่ายทอดเป็นเสียงที่เข้มแข็ง และสร้างแรงบันดาลใจสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะค้นพบวิธีเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ เพื่อให้ตรงกับระดับพลังงานและความสำเร็จที่สูงขึ้น แผนปฏิบัติการที่ชัดเจน เพื่อให้รู้สึกดีขึ้นปรับปรุงความสัมพันธ์ และบรรลุเป้าหมายไม่ว่าคุณต้องการที่จะเติบโตในชีวิตค้นหาความรักปรับปรุงสุขภาพของคุณ หรือรู้สึกเติมเต็มมากขึ้นทุกวันกลยุทธ์เหล่านี้จะช่วยคุณได้คุณต้องเพิ่มแรงสั่นสะเทือน และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ความคิดแต่ยังเป็นทักษะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่สามารถปฏิวัติโลก และเพิ่มพลังให้กับคุณได้คุณ พร้อมที่จะควบคุมชีวิตเพิ่มแรงสั่นสะเทือน และสร้างอนาคตที่คุณมีแล้ว หรือยังฝันถะ พึงมาตลอดหรือมาเริ่มกันที่กลยุทธ์แรกที่จะพลิกเกม พลังแห่งความกตัญญูเริ่มต้นด้วยพลังแห่งความกตัญญู ซึ่งเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนพลังงาน และเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณได้ทันทีทำให้สมองของคุณเต็มไปด้วยสารเคมีเชิงบวกที่จะช่วยปรับปรุงอารมณ์และชีวิตของคุณเหมือนกับการกดปุ่มเพื่อเพิ่มมุมมองของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นลองคิดดู เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผิดบ่อยแค่ไหนนิสัยเหล่านี้ จะลดการสั่นสะเทือนของคุณและดึงดูดความคิดเชิงลบมากขึ้นความกตัญญูตรงกันข้าม มันช่วยเพิ่มพลังงานและทำให้ รู้สึกดีขึ้นสิ่งนี้จะเปิดใจให้คุณรับประสบการณ์เชิงบวก เป็นเรื่องง่าย ที่จะติดต่อกับกรอบความคิดความกตัญญูของคุณตาอนนี้ลองนึกถึง3สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณทุกเช้าก่อนลุกจากเตียงนอนสบายแสงแดดอันอบอุ่นส่องเข้ามาทางหน้าต่างอาจเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นกาแฟหนึ่งแก้วความเมตตาเล็กๆน้อยๆนั้นหากคุณเพลิดเพลินกับอาหารมื้ออร่อยลิ้มรสประสบการณ์และรู้สึกขอบคุณมองหาสิ่งที่จะขอบคุณอย่างจริงจังเก็บบันทึกความกตัญญูทุกคืนก่อนนอนให้จด5สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนั้นการปฏิบัตินี้สามารถช่วยให้คุณเริ่ มอต้นวันใหม่ด้วยความเป็นบวกได้คุณไม่เพียงแต่ปิดตัวเองเท่านั้นแต่คุณยังตั้งโปรแกรมตัวเองเพื่อค้นหาสิ่งดีๆในขณะที่คุณนอนหลับโดยไม่รู้ตัวอีกด้วยอย่าเพิ่งรู้สึกขอบคุณบอกคนที่คุณรักว่าคุณซาบซึ้งพวกเขามากแค่ไหนชมเชยคนแปลกหน้าสำหรับความมีน้ำใจของพวกเขาการแสดงความขอบคุณไม่เพียงแต่เพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณแต่ยัดงกระดับคนรอบข้างคุณและสร้างผลกระทบเชิงบวกอีกด้วยความท้าทายเอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากได้เช่นกันเช่นเดียวกับกังนำที่คุณได้ระหว่างทางมีบางสิ่งที่ต้องขอบคุณเสมอเมื่อคุณเริ่มมีนิสัยแสดง ความกตัญญูในแต่ละวันคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในด้านพลังงานและมุมมองของคุณคุณจะดึงดูดความคิดเชิงบวกมากขึ้นกระชับความสัมพันธ์ของคุณและปรับปรุงชีวิตประจำวันของคุณคุณจะค้นพบความสุขมากขึ้นนี่เป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังในการเพิ่มแรงสั่นสะเทือนและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตอนนี้คุณได้ปลดล็อกพลังแห่งความกตัญญูแล้วเรามาสำรวจเครื่องมือสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณกันดีกว่านั่นก็คือการมีสติการคิดถึงอนาคตที่ไร้ประโยชน์และสูญเสียความร่ำรวยในปัจจุบันสติเป็นตัวของคุณ นะกลับมาที่นี่และตอนนี้สติคือการใส่ใจกับปัจจุบันขณะโดยไม่ตัดสินในภาวะมีสติคุณจะดื่มด่ำกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้แทนที่จะเสียใจกับอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตคุณสามารถฝึกสติด้วยวิธีง่ายๆเรียกว่าเป็นของว่างทางประสาทสัมผัสวันรู้สึกถึงความร้อนของแสงแดดที่กระทบผิวของคุณฟังเสียงรอบตัวคุณและดมกลิ่นอาหารก่อนรับประทานอาหารการตรวจสอบทางประสาทสัมผัสสั้นๆเหล่านี้จะทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันและเพิ่มความตระหนักรู้ของคุณเทคนิคการฝึกสติที่ทรงพลังอีกอย่างหนึ่งคือการใส่ใจกับกิจวัตรประจำวันเช่นการแปรงฟัน เมื่อคุณแปรงฟันความรู้สึกสัมผัสฟันรสชาติของยาสีฟันเน้นไปที่การเคลื่อนไหวของแขนของคุณจริงๆการเปลี่ยนงานธรรมดาให้เป็นช่วงเวลาแห่งการมีสติสามารถช่วยให้คุณรู้สึกมีศูนย์กลางและมีชีวิตชีวาตลอดทั้งวันสติยังช่วยให้คุณสังเกตแทนการสังเกต จมอยู่กับความคิดของคุณครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกกังวลหรือคิดมาก ให้ลองทำสิ่งนี้เพียงแค่ดูพวกเขาผ่านไปการฝึกฝนจะสร้างช่องว่างระหว่างคุณกับความคิดของคุณการฝึกหายใจยังดีต่อการปลูกฝังสติอีกด้วยวิธีการทำมีดังนี้หายใจเข้าเพื่อนับหยุดชั่วคราวเพื่อนับและหายใจออกอีก ครั้งเพื่อนับทำซ้ำ 2-3 ครั้งและมุ่งเน้นไปที่การหายใจของคุณการออกกำลังกายง่ายๆนี้จะทำให้จิตใจของคุณสงบลงอย่างรวดเร็วและนำคุณกลับมาสู่ปัจจุบันโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ตึงเครียด หากคุณฝึกฝนเป็นประจำคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณอย่างมีนัยสำคัญคุณจะรู้สึกมั่นคงมากขึ้นและมีปฏิกิริยาน้อยลงการรับรู้ที่เพิ่มขึ้นนี้จะเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณตามธรรมชาติช่วยให้คุณเอาชนะความท้าทาย ในชีวิตได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นและความชัดเจนมันเป็นความสามารถที่จะแข็งแกร่งขึ้นผ่านคุณยิ่งคุณสามารถรวมเข้ากับ ชีวิตประจำวันของคุณได้มากเท่าใดระบบก็จะยิ่งทำงานอัตโนมัติมากขึ้นเท่านั้น และจะส่งผลต่อความเป็นอยู่และการสั่นสะเทือนโดยรวมของคุณมากขึ้น ด้วยการมีสติเราได้เจาะลึกเทคนิคอันทรงพลัง2เทคนิคที่สามารถเปลี่ยนความเป็นจริงได้ การสอร้างภาพข้อมูลและการทำสมาธิมาดูกันว่าเครื่องมือเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อตั้งงอโปรแกรมจิตใจของคุณเพื่อความสำเร็จและยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณไปสู่อีกระดับหนึ่งการแสดงภาพเปรียบเสมือนการสร้างภาพยนตร์ทางจิตของชีวิตในอุดมคติของคุณมันแตกต่างจากการฝันกลางวันเพียงอย่างเดียวมันฝึกสอ มองของคุณให้รับรู้โอกาสที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณและลงมือทำนี่เป็นแบบฝึกหัดที่เน้นทำขั้นแรกหาสถานที่เงียบสงบที่คุณจะไม่ถูกรบกวนและจินตนาการว่าตัวเองบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วบ้านทำให้ภาพมีรายละเอียดมากที่สุดดูสิคุณใส่ชุดอะไรคุณเห็นได้ยินได้กลิ่นอะไรบ้างในสถานการณ์เช่นนี้เป้าหมาย สิ่งนี้อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณมันส่งข้อความที่ทรงพลังและสนับสนุนให้คุณแสวงหาโอกาสที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคุณแห่งช่วยสริมการแสดงภาพข้อมูลของคุณโดยเสริมสร้างความเชื่อเชิงบวกของคุณแห่งเป็นวลีสั้นๆที่ทรงพลังที่คุณพูดซ้ำกับตัวเองเป็นประจำความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตนเองสอร้างคำยืนยันที่โดนใจคุณและตรงกับเป้าหมายของคุณตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการเพิ่มความมั่นใจคุณสามารถใช้ข้อความเช่นฉันมีความสามารถและมั่นใจ ในทุกสถานการณ์หรือฉันเชื่อในความสามารถของตัวเองและเปิดรับความท้าทายใหม่ๆเคล็ดลับ ของฮวาวอนคือความสม่ำเสมอและความมั่นใจทำซ้ำทุกวันและพูดหน้ากระจกถ้าทำได้แม้ว่าจะไม่รู้สึกจริงในตอนแรกแต่ให้ทำต่อไปเรื่อยๆจะปรับเปลี่ยนความเชื่อของคุณและผลที่ตามมาคือเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณรวมการแสดงภาพและการลงสีเข้าด้วยกันเพื่อให้ได้ผลสูงสุดหลังจากเซสชั่นการแสดงภาพเสริมอารมณ์เชิงบวกขององค์คุณด้วยสวนดอกไม้ที่เกี่ยวข้องการกระทำในปีนี้ส่งข้อความที่ชัดเจนถึงจิตใต้สำนึกของคุณเกี่ยวกับเป้าหมายและคนที่คุณอยากเป็นหากคุณฝึกจิตภาพและสวนดอกไม้เป็นประจำคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงความคิดและพลังงานของ องค์คุณคุณจะรับมือกับความท้าทายด้วยความมั่นใจมากขึ้นค้นพบโอกาสได้ง่ายขึ้นและดำเนินการตามเป้าหมายของคุณอย่างเป็นธรรมชาติสภาวะ ที่ได้รับการยกระดับนี้จะดึงดูดประสบการณ์เชิงบวกเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นสร้างเกลียวแห่งความสำเร็จและการเติมเต็มที่สูงขึ้นมีบทบาทสำคัญในการกำหนดพลังงานและทัศนคติของคุณเช่นเดียวกับที่พืชดูดซับสารอาหารจากสภาพแวดล้อมคุณยังดูดซับพลังงานของผู้คนและสิ่งแวดล้อมที่คุณโต้ตอบด้วยทุกวันโดยการเลือกอิทธิพลเชิงบวกอย่างมีสติฉันใดคุณสามารถเพิ่มการสั่นสะเทือนและเร่งชีวิตของคุณได้อย่าง งอมากการเติบโตส่วนบุคคลประการแรกความสัมพันธ์ทางสังคมของพวกเขาลองดูให้ละเอียดกว่านี้ใครยกคุณขึ้นและใครดึงคุณลง ค้นหาความสัมพันธ์กับคนที่สนับสนุนเป้าหมายของคุณและดึงสิ่งที่ดีที่สุด ในตัวคุณออกมาชาวยอให้คุณมีกำลังใจอย่ากลัวที่จะทิ้งความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมันไม่เห็นแก่ตัวที่จะจัดลำดับความสำคัญความเป็นอยู่ที่ดีของคุณการกำหนดขอบเขตกับคนคิดลบจะทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับอิทธิพลเชิงบวกมากขึ้นในชีวิตของคุณถัดไปพิจารณาสื่อที่คุณบริโภครายการที่คุณดูเพลงที่คุณฟังหนังสือที่คุณอ่านล้วนมีส่วนช่วยในการ ควบคุมอาหารทางจิตของคุณเลือกเนื้อหาที่ยกระดับให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจจำกัด การเปิดรับข่าวสาร เชิงลบ และโซเชียลมีเดียสิ่งนี้อาจทำให้คุณหมดแรงหรือมันมีบทบาทสำคัญในพลังงานโดยรวมของคุณสร้างพื้นที่ที่คุณรู้สึกดีจัดระเบียบบ้านและพื้นที่ทำงานของคุณเพิ่มต้นไม้งานศิลปะหรือวัตถุที่ทำให้คุณมีความสุขมันสามารถสร้างความแตกต่างที่น่าประหลาดใจให้กับอารมณ์และประสิทธิภาพการทำงานของคุณเข้าร่วมกิจกรรมและงานอดิเรกที่เติมพลังบวก ให้กับคุณหาเวลาทำสิ่งต่างๆที่ส่องสว่างในตัวคุณเช่นวาดภาพเดินป่า เต้นรำหรือเป็นอาสาสมัครช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความภาคภูมิใจในตนเองเท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงคุณกับผู้คนที่มีความหลงใหลเช่นเดียวกับคุณอีกด้วยค้นหาชุมชนเชิงบวกทั้งออนไลน์และออฟไลน์ที่กำลังเดินทางเพื่อพัฒนาเติมพลังงานและความกระตือรือร้นของพวกเขาจะขับเคลื่อนความก้าวหน้าของคุณเมื่อคุณปลูกฝังสวนแห่งความคิดเชิงบวกคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในด้านพลังงาน และทัศนคติของคุณคุณจะถูกดึงดูดเข้าหาโอกาสและประสบการณ์ที่สอดคล้องกับผลประโยชน์สูงสุดของคุณโดยธรรมชาติคิดบวกมา ก่อขึ้นในชีวิตของคุณสร้างวงจรที่สวยงามของการเติบโต และการเติมเต็มด้วยการกำหนดสภาพแวดล้อม และอิทธิพลของมันอย่างมีสติคุณกำลังสร้างเวทีสำหรับการเปลี่ยนแปลงอันเหลือเชื่อในทุกด้านของชีวิตความมีน้ำใจเปรียบเสมือนพลังพิเศษที่เราทุกคนมีเมื่อเราใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เราไม่เพียงแต่ทำให้วันของคนอื่นสดใสขึ้นเท่านั้นแต่เรายังได้รับประสบการณ์ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมากอีกด้วย สิ่งนี้จะสร้างเอฟเฟกต์ระลอกคลื่นชิ่นเบรกช่วงเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆเริ่มต้นด้วยการเปิดประตูให้ใครสักคนชมเชยอย่างจริงใจหรือส่งข้อความที่มีความหมายถึงเพื่อนที่คุณไม่ได้คุยด้วยมานานการกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบลงต่อทั้งผู้ให้และผู้รับทำให้คุณรู้สึกคุณจะรู้สึกได้ถึงความพึงพอใจอันอบอุ่นและอารมณ์ดีขึ้นทันทีท้าทายตัวเองให้แสดงความเมตตาแบบสุ่มอย่างน้อยหนึ่งครั้งทุกวันไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นเชิงบวกในโพสต์โซเชียลมีเดียของใครบางคนหรือพูดอะไรก็ตามบุคคลที่อยู่เบื้องหลังสายมันอาจจะง่ายเหมือนกับการซื้อกาแฟให้ใครสักคนสิ่งสำคัญคือต้องทำเช่นนี้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆแนวทางที่ไม่เห็นแก่ตัวนี้จะขยายพลังเชิงบวกที่คุณสร้างขึ้นในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานในโครงการหรือช่วยเหลือใครบางคนตระหนักถึงการทำงานหนักเพียงถามว่าพวกเขาเป็นอย่างไรและรับฟังคำตอบของพวกเขาอย่างจริงใจการกระทำเหล่านี้ จะไม่เพียงปรับปรุงความสัมพันธ์ในการทำงานของคุณเท่านั้นแต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมเชิงบวก และมีประสิทธิผลมากขึ้นสำหรับทุกคนอีกด้วยพูดอย่างกรุณาเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่และใจดีกับตัว เองเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ความมีน้ำใจนี้จำเป็นต่อการรักษาแรงสั่นสะเทือนที่สูงวิธีเผยแพร่ความเมตตาในวงกว้างเมื่อคุณพบสาเหตุที่คุณหลงใหลและอุทิศเวลาให้กับสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสถานสงเคราะห์สัตว์ในท้องถิ่นสอนเด็กที่มีรายได้น้อยหรือการเข้าร่วมกิจกรรมทำความสะอาดชุมชนด้วยความสมัครใจไม่เพียงแต่ช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นแต่ยังให้ความรู้สึกถึงจุดประสงค์และความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งอีกด้วยมันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณเห็นโลกคุณจะสังเกตเห็นสิ่งดีๆจากผู้คนและสถานการณ์ต่างๆมากขึ้น การมองโลกในแง่บวกนี้จะนำความเป็นบวกมาสู่ชีวิตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติโรคติดต่อ การกระทำของคุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น มีน้ำใจสร้างเครือข่าย เชิงบวกนอกเหนือจากแวดวงของคุณ โดยการเลือกความเมตตาคุณไม่เพียงแต่เพิ่มความสั่นสะเทือนของคุณเองเท่านั้นแต่ยังมีส่วนทำให้โลกได้รับการยอมรับ และตระหนักรู้มากขึ้นอีกด้วยฤดูฝนเป็นแหล่งเชื้อเพลิงให้กับจิตวิญญาณของคุณการเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณเพลิดเพลินอย่างแท้จริงสามารถช่วยให้คุณได้ รับพลังงานเชิงบวกที่สามารถยกระดับชีวิตในทุกด้านได้คิดถึงวัยเด็ก และกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นต่ออะไรกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นและความกระตือรือร้นของคุณ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณบ่งบอกถึงความหลงใหลที่คุณสามารถจุดประกายใหม่ได้ในตอนนี้บางทีคุณอาจชอบวาดรูปประดิษฐ์สิ่งของและสำรวจธรรมชาติ หากคุณประสบปัญหาในการค้นหาสิ่งที่คุณหลงใหลไม่ต้องกังวล เริ่มลองสิ่งใหม่ๆ ลงทะเบียนเรียนทำอ่านเข้าร่วมทีมกีฬาท้องถิ่น หรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปในหัวข้อที่น่าสนใจกุญแจสำคัญคือการกล่าวถึงประสบการณ์เหล่านี้ และเต็มใจที่จะเรียนรู้กิจกรรมใดที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลัง และเติมเต็มสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญ และพัฒนาแบ่งเวลาไว้เป็นประจำสำหรับงานอดิเรกที่คุณเลือก แม้แต่วันละ 30 นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมงในช่วงสุดสัปดาห์ก็เพียงพอแล้ว การจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมันไม่เห็นแก่ตัวมัน เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณการแบ่งปันความหลั่งไหลของคุณกับผู้อื่น จะทำให้คุณได้รับความสุขที่คุณได้รับจากมันสามารถขยายความพึงพอใจของคุณได้อย่ากลัวที่จะท้าทายตัวเองในงานอดิเรกตั้งเป้าหมายเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และทำโปรเจกต์ที่จะยกระดับทักษะของคุณไปอีกระดับกรอบความคิดแบบเติบโตนี้จะทำให้งานอดิเรกของคุณดำเนินต่อไปน่าสนใจและคุ้มค่าขอผมทำสิ่งนี้ เป้าหมายไม่ใช่การสมบูรณ์แบบ และทำให้งานอดิเรกของคุณเป็นงานอดิเรกแน่นอนว่ามันแตกต่าง ถ้าคุณต้องการทำเช่นนั้นความหลงใหลคุณจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกแผ่ขยายไปสู่ด้านอื่นๆ ในชีวิตของคุณคุณอาจพบว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณเพิ่มขึ้นคุณอดทนต่อความสัมพันธ์ของคุณมากขึ้น หรือคุณเพียงแค่มีความพึงพอใจมากขึ้น โดยทั่วไป เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณอย่างเป็นธรรมชาติทำให้คุณมีความยืดหยุ่น ต่อความเครียด และเปิดกว้างต่อโอกาสมากขึ้น การหาเวลาให้กับสิ่งที่คุณหลงใหลคุณไม่เพียงแต่สนุกเท่านั้น คุณกำลังลงทุนในการเติบโต และความสุขส่วนบุคคลสะท้อนที่ความถี่สูงร่างกายของคุณ ได้รับการออกแบบมาให้เคลื่อนไหว และสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อคุณให้เกียรติการออกแบบนั้น การออกกำลังกายไม่ใช่แค่การลดน้ำหนัก เพื่อให้มีรูปร่างที่ดีเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางตรงไปสู่ระดับพลังงานที่สูงงอขึ้น และทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิตอีก ด้วยเริ่มต้นด้วยการค้นหากิจกรรมที่คุณชอบ จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำในห้องนั่งเล่นหรือเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ อาจเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่การเล่นกีฬาไปจนถึงการฝึกโยคะสิ่งสำคัญคือการเลือกสิ่งที่ดีสำหรับคุณการทำกิจกรรมที่คุณชอบจะทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะทำกิจกรรมนั้น และเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มากขึ้น การออกกำลังกายช่วงพักกลางวันเดินเล่นสั้นๆ ยืดเส้นยืดสายขณะดูทีวีหรือจัดปาร์ตี้เต้นรำเล็กๆ น้อยๆ ขณะทำอาหารเย็นการออกกำลังกายเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ สามารถปรับปรุงอารมณ์ และพลังงานของคุณได้อย่างมากความมีชีวิตชีวาการออกกำลังกายอากาศบริสุทธิ์และการผสมผสานกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินั้น ช่างมหัดระการฟังและตอบสนองอย่างเหมาะสม เป็นรูปแบบหนึ่งของการดูแลตนเองที่กระตุ้นให้เกิดการสั่นสะเทือนตามธรรมชาติ การออกกำลังกายเป็นประจำจะทำให้ พ่อคุณได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นมากมาย นอกเหนือจากสุขภาพกายของคุณ คุณจะนอนหลับได้ดีขึ้น และรู้สึกมีสมาธิมากขึ้นในระหว่างวัน และจัดการกับความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นประโยชน์เหล่านี้ สามารถเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปทำให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเป้าหมาย ไม่ใช่การกดดันตัวเองจนหมดแรงหรือได้มาตรฐานของคนอื่นคุณ ด้วยกรอบความคิดนี้คุณสามารถฝึกฝนการออกกำลังกายได้เมื่อคุณเข้าใกล้มันไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองในสิ่งที่ร่างกายของคุณสามารถทำได้แต่ยังเป็นความสุขอีก ด้วยการให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเป็น อันดับแรกในชีวิตคุณไม่ใช่แค่การดูแลตัวเองเท่านั้นของร่างกายคุณคุณกำลังเพิ่มแรงสั่นสะเทือน และใช้ชีวิตที่มีชีวิตชีวาคิดบวก และเติมเต็มมากขึ้น คุณกำลังวางรากฐานสำหรับอารมณ์ของคุณอารมณ์ของคุณคือระบบนำทางส่วนตัวของคุณ โดยให้ผลตอบรับอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานะภายในและการโต้ตอบของคุณกับโลกรอบตัวคุณสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเข็มทิศทาง อารมณ์ที่นำทางคุณไปในทิศทางที่รู้สึกถูกต้อง ผลประโยชน์สูงสุดของคุณขั้นตอนแรกในการใช้เข็มทิศอย่างมีประสิทธิภาพคือการรับรู้เริ่มให้ความสำคัญกับสภาวะทางอารมณ์ของคุณมากขึ้นตลอดทั้งวันคุณรู้สึกกระฉับกระเฉงและมองโลกในแง่ดีวิตกกังวลและหนักใจหรืออยู่ระหว่างนั้นอารมณ์เชิงลบที่รุนแรงเช่นความโกรธความกลัวและความโศกเศร้าไม่ได้เลวร้ายโดยเนื้อแท้สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณว่ามีบางสิ่งในชีวิตของคุณที่ต้องการความสนใจเมื่ออารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นให้หยุดสักครู่แล้วฟังมันกำลังพยายามส่งสัญญาณถามตัวเองว่าคุณพยายามมากเกินไปหรือเปล่าคุณจำเป็นต้องกำหนดขอบเขตให้ดีขึ้นหรือคุณมีปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือไม่ในทางตรงกันข้ามอารมณ์เชิงบวกเช่นความสุขความกระตือรือร้นและความพึงพอใจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าคุณมาถูกทางกับชีวิตของคุณหรือไม่คุณได้สัมผัสกับอารมณ์เหล่านี้สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์เหล่านี้กิจกรรมที่สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนสูงสุดของคุณเทคนิคคันทรงพลังในการนำทางช่วงเวลาทางอารมณ์คือการเช็คอินทางอารมณ์ฝึกฝนนี้เพื่อชวยอให้คุณมองเห็นเกลียวอารมณ์ด้านลบได้ตั้งแต่เนิ่นๆและช่วยให้คุณแก้ไขได้ก่อนที่จะส่งผลต่อการสั่นสะเทือนโดยรวม ของคุณเตรียมตัวให้พร้อมด้วยเครื่องมือเชิงกลยุทธ์เพื่อเปลี่ยนพลังงานของคุณเมื่อคุณสังเกต เห็นสภาวะทางอารมณ์ของคุณหลุดลอยไปหายใจลึกๆออกไปเดินเล่นฟังเพลงที่ปลุกใจหรือฝึกแสดงความรู้สึกขอบคุณสิ่งสำคัญคือการหาสิ่งที่เหมาะกับคุณและใช้มันอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาความยืดหยุ่นทางอารมณ์ก็มีความสำคัญเช่นกันนี่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ที่ยากลำบากด้วยวิธีที่ดีต่อสุขภาพแทนที่จะระงับหรือเพิกเฉยต่ออารมณ์เหล่านั้นเป็นวิธีอันล้ำค่าในการสร้างความยืดหยุ่นนั้นเมื่อคุณรู้สึกไวต่อเข็มทิศทางอารมณ์มากขึ้นคุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่กระตุ้นการสั่นสะเทือนของคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติคุณจะสนใจผู้คนกิจกรรมและสภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นสามารถรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้นได้การเคารพอารมณ์ของคุณและใช้เป็นแนวทางไม่เพียงแต่ทำให้อารมณ์ของคุณดีขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง และสั่นสะเทือนสูงสุดอีก ด้วยการวางแนวนี้เติมเต็มมากขึ้น เชื่อมโยงลึกซึ้งมากขึ้น และวิถีชีวิตที่แท้จริงมากขึ้น เปิดประตูเพื่อก้าวไปข้างหน้าในวิดีโอนี้เราจะสำรวจกลยุทธ์ อันทรงพลังที่หลากหลายเพื่อเพิ่มแรงสั่นสะเทือน และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตั้งแต่การใช้พลังแห่งความกตัญญูและการเจริญสติไปจนถึงการปลูกฝังงานอดิเรก ไปจนถึงการใช้เข็มทิศทางอารมณ์ทั้งหมดนี้เครื่องมือสามารถช่วยให้คุณทำการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกครั้งใหญ่ได้แต่สิ่งสำคัญคือความรู้เพียงอย่างเดียวไม่ เพียงพอความมหัศจรรย์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้น เมื่อคุณฝึกฝนกลยุทธ์เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอเริ่มต้นอย่างช้าๆดูสิเมื่อการปฏิบัติเหล่านี้กลายเป็นนิสัยคุณสามารถค่อยๆเพิ่มได้อีกการเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณไม่ได้เกี่ยวกับการบรรลุถึงสภาวะของความสุขที่สมบูรณ์แต่เป็นการเพิ่มระดับพลังงานโดยรวม และทำให้ชีวิตของคุณอยู่ในตำแหน่งที่เป็นบวกมากขึ้น จะยังคงมีความท้าทายและวันที่ยากลำบากแต่ถ้าคุณใช้เครื่องมือเหล่านี้ คุณจะสามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาขวางทางคุณได้ดีขึ้น ด้วยการฝึกฝนกลยุทธ์เหล่านี้คุณอาจสังเกต เห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตของคุณหากคุณกำลังเผชิญกับความท้าทาย คุณจะรู้สึกมั่นใจ และมีความสามารถมากขึ้น เมื่อทำเช่นนั้น หรือคุณอาจประสบกับความสงบ และความพึงพอใจมากขึ้น ในชีวิตประจำวันของคุณอดทนกับตัวเองเมื่อคุณเริ่มต้นการเดินทางเพื่อการเติบโตส่วนบุคคล แต่มันเปลี่ยนแปลงไปในทุกก้าวเล็ก ๆ ที่คุณทำคุณกำลังเคลื่อนที่ไป ในทิศทางที่ถูกต้องเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของคุณไม่ว่ามันจะดูชัดเจนแค่ไหนก็ตาม การพยายามอย่างมีสติเพื่อเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณ คุณไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเท่านั้นคุณยักษ์ งอมีส่วนร่วมในพลังงานรวมของโลกรอบตัวคุณอีก ด้วยพลังงาน ส่งผลต่อผู้คนที่คุณโต้ตอบด้วย และสร้างสภาพแวดล้อม เชิงบวกมากขึ้นสำหรับทุกคนสร้างสุดท้ายนี้ฉันขอแนะนำให้คุณมุ่งมั่นในการเติบโตส่วนบุคคลของคุณในเวลานี้คุณสามารถเริ่มดำเนินการใดได้บ้างในวันนี้เพื่อเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างการเขียน3สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ หรือฝึกสติสักระยะหนึ่งบางนาที การเดินทางของคุณสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น เริ่มต้นขึ้นแล้ว ยอมรับกลยุทธ์เหล่านี้ไว้วางใจกระบวนการและดูการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ในรูปแบบที่สวยงามและคาดไม่ถึงคุณมีพลังที่จะสร้างชีวิตตามที่คุณต้องการเปล่งประกายสดใสขอขอบคุณที่ร่วมภารกิจกับเราในการเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณเราหวังว่าคุณจะเติบโตอย่างมีความสุขประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง